ชีวิตคนเราเนี่ย นอกจาก ต้องกิน ดื่มขับถ่าย ทำงานแล้วก็นอน ยังมีอีกอย่างหนึ่งที่เรา ต้องทำ ขาดไม่ได้ นั่นคือการตัดสินใจ และเรา ตัดสินใจนี่ วันหนึ่งนี่ก็เยอะนะ กินอาหารนี่เรากินแค่อย่างมากก็ สามสี่ มื้อแต่เราตัดสินใจวันหนึ่งนี่เยอะมาก มีนักวิชาการที่มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์อังกฤษเนี่ยก็บอก คนเราเนี่ยหรือว่าคนรุ่นใหม่ยุคใหม่เนี่ย วันหนึ่งเนี่ยตัดสินใจประมาณ สามหมื่นห้าพัน ครั้งต่อวันนะ โอ้มันเยอะมากเลยนะ เรียกว่านาทีหนึ่งนี่ตัดสินใจหลายครั้งเลย มา ดูเพลินๆก็ไม่น่าเป็นไปได้นะเราตัดสินใจมากขนาดนั้นเชียวหรือนะ สามหมื่นห้าพัน ครั้งต่อวัน แต่ถ้าเราดูดีๆนะมันก็ไม่น้อยนะ ในการ ที่เรา ตัดสินใจ เพราะว่า วันวันหนึ่งเนี่ยเราต้องทำหลายอย่าง ตั้งแต่ตื่นนอน อาบน้ำถูฟัน กินข้าว แต่งตัว เราก็ต้องตัดสินใจนะว่า จะทำแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย เมื่อไหร่ นานเท่าไหร่ อย่างไร แล้วก็ที่ไหน นะ และเดี๋ยวนี้เราเนี่ยไม่ได้ทำแค่นี้นะ เราซื้อด้วยนะ ซื้อของแต่ละอย่างนี่ก็ต้องตัดสินใจนะ และเดี๋ยวนี้มันมี ของมากมายตัดสินใจแม้กระทั่งยาสีฟันนี่ก็มี เกือบร้อยยี่ห้อ นะสบู่นี่ก็มีเป็นร้อยยี่ห้อ ก็ต้องตัดสินใจนะ และเดี๋ยวนี้เนี่ยเราจะดูหนังเนี่ยนะทางโทรศัพท์มือถือก็ต้องตัดสินใจนะเพราะมีหนังให้เลือกนี่ เป็นพันๆเรื่องหรือเป็นหมื่นเรื่อง ต้องคิดหน้าคิดหลังว่าจะ ดูเรื่องอะไรดี และจะดูนานเท่าไหร่ จะดูเมื่อไหร่ และเดี๋ยวนี้นี่มันมี โซเชียลมีเดียให้เราดูแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยหลายชั่วโมง มีเรื่องที่ผ่านตาเราเนี่ยเป็นพันเลยนะ ที่เขาเรียกเป็นฟีดนะ หรือโพสต์เนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจนะว่าจะดูฟีดไหนโพสต์ไหนหรือว่าจะผ่านผ่านเลยไป และยิ่งคนที่เล่นเกมออนไลน์ด้วยเนี่ยโอ้ตัดสินใจนี่ นาทีหนึ่งนี่เป็นสิบครั้งนะ เพราะว่าเกมนี่มันเร็วมาก ต้องตัดสินใจว่าจะจะผ่านด่านนี้อย่างไร จะใช้อาวุธอะไรจะใช้ไอเทมอะไรเนี่ยนาทีหนึ่งนี่ ตัดสินใจนี่เป็นสิบสิบครั้ง ในชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ต้องตัดสินใจนะ และการตัดสินใจนี่ ในแง่หนึ่งมันก็ทำให้เราได้รับสิ่งดีๆนะที่ถูกใจแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งก็ทำให้เราเหนื่อยนะ เพราะมันต้องคิด และบางทีก็ต้องคิดถึงขั้นว่าเนี่ย จะซื้อดีไหม ซื้อแล้วเนี่ยแน่ใจได้ไงว่าจะ ดีกว่าได้ของดีกว่า ยี่ห้ออื่นนะ เพราะนั้นมันทำให้เครียดนะ คนสมัยนี้เนี่ยแม้จะมีอิสระเสรีในการเลือกมาก แต่ว่าก็ตามมาด้วยความเครียด เครียดในการตัดสินใจว่าจะเลือกอะไร แม้แต่เลือกดูหนังนี่ก็ทำให้เครียด นะเลือกฟังเพลงก็เครียดเพราะมีเพลงให้ฟังนี่เป็นร้อยยิ่งเล่นเกมออนไลน์นี่ เครียดใหญ่เลย เพราะว่าตัดสินใจผิดนี่ก็เรียกว่าแพ้ไปเลยนะเสียอกเสียใจเสียดาย ถ้าเป็นเด็กนี่ก็ยังชั่วหน่อยนะเพราะว่ามีคนตัดสินใจให้แต่พอเป็นผู้ใหญ่แล้วนี่ ต้องตัดสินใจเอง ในแง่หนึ่งก็มีอิสระเสรีนะที่จะเลือก แต่ก็ต้อง รับ นะรับภาระ ความกดดันจากการตัดสินใจ เพราะนั้นเนี่ยการที่คนเราเนี่ยทำอะไรเป็นนิสัยสม่ำเสมอนี่ก็มีข้อดีนะ คือไม่ต้องตัดสินใจ ตื่นนอนขึ้นมาก็รู้ว่าจะทำอะไร เพราะว่ามันเป็นกิจวัตรเป็นนิสัย นะ บางคนนี่ เขา ลดการตัดสินใจ หลายอย่างนะอย่างมี ชาวญี่ปุ่นคนหนึ่งเนี่ย อายุสามสิบแปดปี ชื่อคิตะ แกบอกว่าเนี่ยทุกวันเนี่ยนะ แกกินอาหารเหมือนเดิมเลย เช้ากลางวันเย็น ไม่มีเปลี่ยนเลยนะ ทำงี้มาสิบห้าปีแล้ว ไม่ต้องตัดสินใจเลยนะนะว่าตื่นเช้าขึ้นมาจะกินอะไร เพราะอาหารเช้าของแกเนี่ยตอนเช้าคือถั่วกับราเมง ถึงเวลาบ่ายก็ไม่ต้องตัดสินใจเพราะว่ากินมื้อเดิม นะ อกไก่ทอด ถึงเวลาเย็นก็ ไม่ต้องตัดสินใจเพราะว่ากินเหมือนเดิม เหมือนกับปีที่แล้วสิบปีที่แล้ว หรือว่า สามพันหกร้อยห้าสิบ วันที่ผ่านมาก็คือ กินหมูทอดนะฮะกับถั่วงอก แกกินอย่างเงี้ยมาสิบห้าปีแล้ว เสื้อผ้าก็ใส่ตัวเดิมๆนะ อาจจะ เปลี่ยน เปลี่ยนบ้างเมื่อเสื้อผ้ามัน มันเก่า หรือว่าฉีกขาด แต่ว่าสีเดิมนะแบบเดิม แกบอกว่าเนี่ยมันทำให้ชีวิตแกง่ายขึ้นนะ เพราะว่าพอไม่ต้องตัดสินใจในเรื่องอาหารการกินเรื่องเสื้อผ้าแล้วเนี่ย มันมีเวลาเหลือ ที่จะทำอย่างอื่น รวมทั้งไม่เครียดด้วย แกบอกว่าเนี่ยทำงี้มาสิบห้าปีเนี่ย นะ ความเครียดน้อยลง สมองแจ่มใสมากขึ้น แล้วก็ทำให้การตัดสินใจในเรื่องสำคัญเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น แล้วก็น่าสนใจนะ จะว่าไปแล้วนี่แกใช้ชีวิตเหมือนพระเลยนะหรือบางทียิ่งกว่าพระอีกนะเพราะว่า เสื้อตัวเดิมหรือว่าแบบเดิมเท่านั้นไม่พอนะ กินอาหารเหมือนเดิม พระเราเนี่ยแม้จะห่มจีวร นะหรือว่าเครื่องแต่งกาย เหมือนเดิมตลอด นะ ตั้งแต่วันแรกที่บวช เราไม่ต้องตัดสินใจว่าจะใส่เสื้อสีอะไร ใส่กางเกงอะไร นะ ผมก็เหมือนกันนะเราก็ไม่ต้องตัดสินใจว่าจะไว้ผมแบบไหนเพราะว่าโกนอย่างเดียวเลย ชีวิตของพระนี่ง่าย แต่ของคริสตานี่มันง่ายกว่านั้นนะเพราะว่า อาหารนี่ แม้ต้องไปซื้อเอง แต่ไม่ต้องตัดสินใจเลย เพราะว่ากินอาหาร เมนูเดิม ขนาดพระเรานี่ ถ้ากินอาหารซ้ำๆกันบางทีก็ ไม่สบายใจนะบางทีก็มีความทุกข์ ต้องเปลี่ยนนะมื้อ แต่ว่า คิตานี่แก เรียกว่า ใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายนะ อันนี้เรียกว่ากินเพื่ออยู่จริงๆนะ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน และสุขภาพแกก็พอใช้ได้นะ คนที่จะทำงี้ได้เนี่ยนอกจาก เห็นโทษของการที่ต้อง ตัดสินใจ อะไรต่ออะไรมากมายในแต่ละวันแล้วเนี่ย ยัง ต้องรู้จักหาความสุข จากสิ่งอื่นที่ไม่ใช่การกินนะ หลายคนกินอาหารมื้อเดิมๆไม่ได้เพราะความสุขของเขาอยู่ที่การกิน นะถ้ากินอาหารซ้ำๆกันก็ไม่มีความสุข ต้องเปลี่ยนนะต้องเปลี่ยนรสชาติ เปลี่ยนเมนู นะ คนที่หาความสุขจากการเสพมันก็จะเป็นอย่างนั้น แต่คนอย่างคิตะเนี่ย ความสุขแกไม่อยู่ที่การกินแน่เลย กินเพื่ออยู่จริงๆนะ ความสุขก็คงจะได้มาจากสิ่งอื่น ซึ่งข่าวก็ไม่ได้บอกนะว่าแก ได้ความสุขจากอะไร แต่อาจจะเป็นความสุขจากการทำงานอาจจะเป็นความสุขจากการ ศึกษาค้นคว้าก็ได้ ก็เหมือนกับพระเนี่ยที่หลายรูปเนี่ยท่านก็มีชีวิตแบบเรียบง่าย นะไม่ดิ้นรนขวนขวายเรื่องการกินเพราะว่ามีความสุขจากสมาธิภาวนา ไม่ต้องสนใจสมณศักดิ์ก็ได้ เป็นพระธรรมดาก็มีความสุขเพราะว่า ได้ ความสุขจากสมาธิภาวนาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง แต่ว่านี่ก็เป็นตัวอย่างนะคนเราเนี่ย ถ้าว่าเราต้องตัดสินใจในทุกเรื่องเนี่ย มันจะเหนื่อยมาก แต่ถ้าเรา ไม่ต้องตัดสินใจ ด้วยการทำอะไรเป็นนิสัยเป็นกิจวัตร นะมันช่วยลด ความเครียดในจิตใจได้มากโดยเฉพาะในยุคนี้นี่มัน มีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเยอะมาก เฉพาะซื้อของเนี่ยเข้าห้างเซเว่นเนี่ยหรือเข้าห้างสรรพสินค้านี่หลายคนก็เครียดแล้ว และยิ่งเครียดเนี่ยเมื่อพบว่า ซื้อผิดนะ คือซื้อของที่แพงกว่าคนอื่น เครียดเลยนะทั้งที่ไม่น่าเครียดนะทั้งเพราะว่าของนี้ก็เป็นของที่ดีแล้วราคาก็ถูก แต่คนสมัยนี้เครียดมาก เพราะว่าซื้อของราคาแพงคนอื่น ก็เลยคลาน ขี้คลานในการตัดสินใจบางก็ใช้วิธีการผัดวันประกันพรุ่ง ยังไม่ตัดสินใจไว้วันหลัง เพราะว่า มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจเยอะ ก็กลายเป็นคนที่เรียกว่าผัดวันประกันพรุ่งไป หรือไม่กล้าตัดสินใจก็มี อันนี้เพราะว่ายุคโลกยุคใหม่นี่มัน เรียกร้องให้เราต้องตัดสินใจมาก แต่ถ้าเรารู้จัก ตัดสินใจเฉพาะเรื่องสำคัญเรื่องไม่สำคัญก็ไม่ต้องตัดสินใจฮะ ทำทำให้มันเป็นนิสัยเป็นกิจวัตรมันก็จะชีวิตก็จะง่ายขึ้น เอาเตรียมรับพร อิชิตังปฏิตังตุมหังกอยตะผลที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วอิปะเมวะสมิชตุ จงสำเร็จโดยฉับพลัน เปปุเรนตุสังกปาขอความดำริทั้งปวงจงเต็มที่ จันโทปนารโสยธาเหมือนพระกันในวันเพ็ญ มณีโชติรโสยธาเหมือนแก้วมณีอันสว่างไสวควรยินดี สัพพิติโยวิวัชชันตุความอันตรายทั้งปวงจงบำราศไป สัพพโรโควินัสสตุ ทั้งปวงของท่านจงหาย มาเตภวัตวันตรายโย อันตรายามีแก่ท่าน สุขีทีพายุโกภวะท่านจงเป็นผู้มีความสุขมีอายุยืน ภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง สี่ประการคืออายุวันนะสุขาภละ ย่อมเจริญแก่บุคคลผู้มีปกติไหว้กราบ น้อมต่อผู้ใหญ่เป็นนิจภาวตุสัพพมังคลังขอสัพพมงคลจงมีแก่ท่าน ขันตุสัพพเทวตาขอราเทวดาทั้งปวงจงรักษาท่าน พระพุทธานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธเจ้า พระธรรมานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระธรรม พระสังฆานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ทาโสถีภาวันตุเต ขอความสวัสดีทั้งหลายจงมีแก่ท่านทุกเมื่อเทอญ ปฏิสังขายโยนิโสปิตาปาตังปฏิเสวามิ วาทวายานามาทายานามันนายานาวิภูสนายะ เทวะอิมาสกายาสัจจิยายาปนายะ สุภรติยาพระมจริยานุคาหายะ ปุรานันเจ้าเวทนังปฏิหังคามินวันเจ้าเวทนัง เทสามิ ตาราจะเมภเวสติอนาวาจตาจะภาสุวิหารโร